เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยพี่เสือสมิง
เฮ้ย นี่เร็วใครวะ แต่ลุงเขามีคาถาอาคมแน่ๆเลยถึงกล้าไปสู้กับสมิงซึ่งหน้าแบบเนี้ย ไม่ใช่เล่นเลยนะลุงเขาเนี่ย ลุงบอกลุงไล่ล่ามาจากฝั่งพม่าเลยนะพี่ๆนะ เฮ้ยน้องปี้ ลืมอะไรปะ น้องน้ำมนต์
เออ
น้องน้ำมนต์อยู่ไหน
อุ้ย
เราคุยกับกันว่า
จะมา
จะมาไงนะเขาบอกเขาจะตามมาสวัสดีครับสวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเสือป่า Channel และน้องชายผมนะครับน้องปี้นะ
สวัสดีครับ
มีน้องน้ำมนต์มาด้วยนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยกำลังเดินขึ้นเขาตามมานะครับผมน้องจะเดินห่างจากผมประมาณสัก1 กิโลนะระยะทางก็น้องแบบออกจากบ้านช้ากว่าผมนะวันนี้พวกผมเนี่ยก็จะ ขึ้นเขาไปหาพ่อนะครับฝั่งพม่านู่นเลยนะก็เราก็จะไปตีผึ้งกันนะครับวันนี้น้องปี้ก็อาสาจะไปกับเราด้วยนะ ก็เรามากันตอนมืดนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนมากเลยนะร้อนจนตับจะแตกพี่เดินทีนี่แบบหน้ามืดเลยนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่แบบอยู่กลางแดดได้ไม่นานนะเพราะว่าผมจะเป็นลมนะครับเป็นลมง่ายนะพวกกลางแดดกลางแจ้งอะไรเงี้ยนะ ก็เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รีบเพราะว่าเดี๋ยวน้องปี้เนี่ยเหนื่อยนะเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางปลอดภัยนะเพราะว่าผมเนี่ยเดินประจำเลยนะครับพี่ๆนะ ก็เป็นเส้นทางเนี่ย เดินตามน้ำขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็มันจะทะลุออกไปเส้นทางหลักนะครับผมเส้นทางที่คนเนี่ยเดินป่าประจำนะพี่ๆ โอเคพี่ๆก่อนจะเดินทางไปเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ฝากเพจเสือป่า Channel นะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆนะก็ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับไป โอเคนะพี่ๆนะเราก็จะถ่ายเป็นระยะทางเป็นระยะนะครับ เราจะ ถ่ายเรื่อยๆไม่ได้นะครับเพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะเวลาก็คงต้องใช้เวลานานนะครับถ้าถ่ายไปเรื่อยๆนะ อันนี้เราก็จะเดินตามน้ำลงไปก่อนนะครับ มาทางนี้เลยพี่ๆทาง ถ้ำท่านฤาษีเลยนะนี่ แต่ท่านไม่อยู่แล้วนะท่านไปไหนเราก็ไม่รู้นะ เราก็จะเดินตามน้ำลงไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นไปทางคนเดินเลยนะครับผม น้ำมนต์เนี่ยกำลังเดินตามมานะน้องปีนะ น้ำมนต์ก็พอรู้ทางนะ น้ำมนต์เนี่ยก็พอรู้ทางนะพี่ๆมาเอามีดมาให้พี่นี่มา มาพี่ถือมีดเลย น้องชายผมเนี่ยเดินเก่งนะเนี่ย เฮ้ย พี่ผมเห็นแสงไฟนะ เรายังเดินมาไม่ไกลเลยพี่ๆเจอแสงไฟละ
เราต้องลงไป
แต่ตรงนี้ก็ไกลมากแล้วนะพี่ๆกว่าจะมาถึงตรงนี้ ระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะ โอ้หนามแทงขา ไป ค่อยไปเรื่อยๆ โอ้โหมดเต็มเลยพี่ๆ หนูเหรอ
นี่ไง
หนูนะพี่ๆนะ เจอหนูนะ เมื่อกี้ผมเห็นแสงไฟนะพี่
นู่น ส่งไป
ใครวะ
ไม่รู้
ดึกดึกดื่นดื่น แสงไฟ น้องพี่ ระวังนะ ใครมาเปิดไฟกลางป่าแบบนี้วะ
ไปคำมาล่า ไปคำมาล่าไปป่าไปแล้ว
ใช่ป่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เหมือนจะ ส่องมาจาก ห้างของน้องตั้มนะพี่ๆนะ พอ ลงไปเลยจากห้างของตั้มเราก็จะเดินลัดขึ้นทางภูเขาแล้วนะครับผม และเราก็จะเข้าป่าเลยนะ พี่ๆเราเข้าไปหาดูไหม น้องพี่ เราเข้าไปดูกันไหม
แต่เราต้องลงไป
พี่ๆเดี๋ยวผมเข้าไปดูแสงไฟตรงนั้นก่อนนะ คือแสงไฟของใครไม่รู้นะ
แต่เราต้องลงไป เพื่อ
ตอนนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นไปหาพ่อนะครับบนเขานะ เพราะว่าพ่อผม ไปมา2 วันแล้วนะครับผมโทรลงมาว่าเสบียงหมดนะ ก็ต้องขึ้นไปส่งเสบียงให้เขานะ ตอนนี้ระหว่างทางผ่านนะครับ เราก็จะ
เดี๋ยว
ฮะ
มาใกล้กัน
อะไรวะ ไปดิ เดินมาดิ พี่ผมเห็นแสงไฟมาจากแต่ไกลเลยนะ
ไม่อยู่บนที่เลย
ใครวะ เฮ้ย
ไปเลย
ไปไหนแล้ว ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่จ๋า
ใครวะ
ได้ยินไหมเมื่อกี้ใครเดินนะ
ไม่มีอะไร
มันต่อยเลย อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยพี่เสือสมิง
เฮ้ย นี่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 เร็วใครวะ อะไรวะ ตัวอะไรวะ มันพี่ไปหาลุงเขา ไปหาลุงเขาเร็ว ลุงเขาเจออะไรวะ ตัวอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ย ตัวอะไรวะ
เดี๋ยวเข้ามาแล้วมันมาแล้ว
พี่ไป ไปเลยไปเลยไปเลย มึงโจ ชนะอะไรมึงโจ ฮะ
พี่
พี่
พี่ทำไมได้ปะ
ลุงเขาเจออะไรไม่รู้
ทำไม ทำไม ตัว
พี่ ลุงเขายิงอะไรวะ ชนะแล้วมึงโจ
ขี้
เขาเจอเสือสมิง ยังไม่เห็นตัวมันเลยโอ้คนแรก
อู้ถึงเนื้ออู้
ฮะ
อู้
คนแรกคนแรกคนแรก
อู้ถึงเนื้อนะ คนละนั่นนั่นตัวโอ้ยอย่าเข้า
อยู่ข้างหลังลุงเขา อ๋อดีแล้วเรามาเจออะไรวะเนี่ย
คนตรงนี้
พี่ ลุงเขาเจออะไรวะ พี่ ลุงเขามีอาวุธด้วยนะ เหมือนเขาเป่าคาถาอะไรไม่รู้พี่ เฮ้ยเฮ้ย เขายิงไม่แตกพี่ ลุงเขาเป็นใครวะเนี่ย ตรงนี้คือเขตประเทศไทยนะเนี่ย ยังไม่เห็นหน้าลุงเขาเลย เอามากี้คนเนอะเอากี้เอา เฮ้ยมันมาแล้ว พี่ ตัวอะไรวะ ลุงเขายิงไป3 นัดแล้วนะ2 นัดแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย พี่เจอปะ คนแรกมองเจอคนแรก
นี่เราไม่ได้
พี่นู่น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  โอ้ดูลุงเขายิงโดนนะ อุ้ย
เนาะ
ล่วงเลย ล่วงแล้วล่วงแล้ว
มันลูกสมิงอะ ใช่
ล่วงแล้ว มึงโจ นะข้าเหมือนฉันนั่นแหละเบอร์ฉันนั่นแหละ
มันกลัวมันลงไอ้อยู่กู
ลุงเขาบอกว่ามันเคยอยู่ในหมู่บ้านนะ ลุงบอกว่าลุง มันอยู่ในหมู่บ้านลุงนะไอตัวนี้เนี่ย แล้วลุงก็ไล่ล่ามาจาก ฝั่งพม่านะเนี่ย
ขอไปยัง
โอ้ มันยังไม่ตายเลย
โอ้มันเก่ง
ดูดิ ดูมันดูมัน กระอักเลือดเลยนะดูดิ พี่ถือกล้องให้พี่หน่อย ส่องไปทางสมิงนู่นเลย ยังไม่ต้องลงไปดูนะ แล้วเส้นนาซาไรอะวะ
เยอะ
ลุงบอกว่ายังมีกระสุนอีก2 เม็ดนะ แต่ลุงบอกรอดูอาการของมันก่อน
โอ้มันน่าเจ็บ มันเจ็บมันโดน
พี่ดู พี่ดูนะ
อ๋อ
เรามาทางอะไรของเนี่ย ไม่เคยรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะ3 เม็ด เน้นๆเลยนะ
โอ้โหเต็มเลยแล้วหน้าอกมัน
เฮ้ยมันฟื้น มันฟื้น
ไหนอะ
มึงเจอกี่ทางเนี่ยดันนางเส้นนะซะ
ต้องจำมีดไว้ก่อน
ลุงเป่าคาถาแล้ว ลุงเป่าคาถาแล้ว เฮ้ยลุงจะลงไปล่าเอง เฮ้ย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  ลุงจะลงไปสู้กับมัน
โอ้โหน่ากลัวมาก
เหมือนลุงจะมีคาถาด้วยนะ พี่
เขาน่าจะได้ คาถาจากอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลุงเขาบอกว่าลุงเขามาจากฝั่งพม่าแล้วก็ไล่ล่าตัวนี้มา จากฝั่งพม่านะ เพราะว่ามันเข้าไปก่อกวนชาวบ้านนะครับ เฮ้ย พี่ลุงล่ามาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เชะเชะเชะ พี่ เฮ้ย ลุงจัดการมันได้แล้ว ลุงบอกให้เราอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนลุงไปอยู่ตรงห้างนี้อย่าไปไหน พี่ดู อุ้ย มึงเจอไอ้ท้อง ไว้ลุงเขาขึ้นมานะ แต่ลุงเขามีคาถาอาคมแน่ๆเลยถึงกล้าไปสู้กับสมิงซึ่งหน้าแบบเนี้ย ไม่ใช่เล่นเลยนะลุงเขาเนี่ย ลุงบอกลุงไล่ล่ามาจากฝั่งพม่าเลยนะพี่ๆนะ เอาไม่ยั้งเอา เฮ้ย พี่ให้ชมไม่ได้นะ ภาพมันรุนแรงเกินไปนะ เรียบร้อยไหมมึงโจ เสียเหรอ อ๋อ พี่ดูท้องมันดิ แย่
หรือว่าต้องนอนนี่
ฮะ
หรือว่าต้องนอนนี่
เอาไงดีวะ มึงโจ
ใช่cái cái tía nó thấy nè
ก็ไม่ได้นะเสียมึงเนี่ยนะ
Nơi nó mấy kia cũng tia nè.
ลุงบอกว่าคืนนี้ให้นอนพักกับลุงที่นี่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าระยะทางเนี่ยที่ผมจะไปกันเนี่ยไกลนะ ถ้าไปตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกหรือเปล่านะ
มันน่าจะมีอีกเยอะ
ลุงบอกลุงกลัวมันฟื้น
แต่ยี่สิบวันที่
เกชละเกชละ ฮะ
เบอร์มันที่ท้องจะค่าอะไรที่เยอะ
พี่ดูลุงเขาดิ
ลุงก็คนนะ
โคตรเอาเรื่องเลยลุงเขาไหมสุดจัดเลยอะ
เราต้องนั่งฟัง
โหไม่นึกว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยพี่
เราไปถึงมันยิ่งโต
ลุงจะก่อไฟเหรอ ลุงมาถึงยังมี ลุงบอกลุงจะก่อไฟนะ
เนาะใช่เด้
ลุงสอยมันไป 3 นัดเลยนะ
เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอ
ใช่เด้นะใช่
โอ้โห ขนาดลุงจ้วงมันไป มันยังไม่ตายเลยดูดิ
เนาะบริจะโอเค
อ๋อมันฟื้น มันฟื้นพี่มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว มึงโจ มึงกระจายจะสินังจ้องไอ้บ่โอ้เลยหรือไม่เหรอ
เออแทงที่ไหนอ่ะ
ลุงบอกว่ากลับไปไหนไม่ได้แล้วนะ เพราะมันฟื้นแล้ว กระสุนลุงก็หมดแล้วด้วยไรเอา
ไปแล้วมันก็โอ้ได้ละโอ้ได้ตรงไหนตรงไหน
ลุงบอกว่ายังมีอีก2 เม็ดนะเป็นกระสุนอาคมของเขานะ มันน่าจะบาดเจ็บนะ มันเคยช่วยลองช่องเชีย
ตัวลองช่องตัวลองช่อง
ลุงบอกว่ามีร่องรอยจากการถูก อันนี้นะครับกันนะครับ เมื่อกี้ ตรงนั้นเลยนะ เน้นๆเลยพี่
ลุงความแม่นมากเลย
ๆเออ โดนทุ่งนัด
ที่โอ้ได้จะโอเค
ลุงบอกว่า
อ๋อ
เจ้าสมิงตัวเนี้ยมันมีอาคมเหมือนกันนะ
คมน่าจะไร้เลย
มันไปไหนแล้ววะ มึงเจออะไรข้าวเขาแหละ
พอลูกค่อยๆอ่ะ
ลุงบอกมันขึ้นไปทางข้างบนแล้วนะ และคืนนี้พวกผมก็ไปไหนกันไม่ได้แล้วนะครับผม
ต้องนอนนี่
เราต้องนอนพักที่นี่กันเลยนะ มาถึงโอ้โหขนาดยังไปไม่ไกลเลยนะ ก็เจอขนาดนี้แล้ว
5 เมตรเองนะ
โอ้โหเส้นทางนี้ผมเดินประจำเลยพี่ๆผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ ครั้งนี้คือครั้งแรกเลยนะ ลุงบอกว่าลุงเนี่ยมาจากฝั่งพม่า แล้วก็ไล่ล่าเจ้าสมิงตัวนี้เนี่ยมาจากพม่าเลยนะ เนเซียบสิป้าแหละโอเลยนะ
คุยลองลึ
ลุงบอกว่าลุงสะกดรอยตามมันมาแล้วลุงเนี่ย เจอซากอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อยู่แถวๆนั้นนะเขาบอกนะ น่าจะเป็นกวางหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
มันน่าจะกิน
เน่าตาย แล้วลุงเขาคิดว่าเป็นฝีมือของเจ้าสมิงนี่นะ ลุงก็เลยดักซุ่ม เจอห้างพอดีก็เลยดักซุ่มอยู่ตรงนี้นะ ไม่นึกว่าจะเจอด้วย ลุงเขาเนี่ยไฟฉายเนี่ยก็
แบตหมด
แบตไม่ใช่แบตหมดดิถ่านหมดนะพี่ๆ มันลุงมาจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงใช่ไหมนะโอเลบ
ไปหยอง
นะโอละกระเพลเก ลุงบอกว่าลุงมาจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะ
ถ่านหมด
ชมูเชมเกเดอะ ลุงบอกว่าเจ้าสมิงจะกลับมาอีกนะ
เอาละ
เราต้องเตรียมตัวไว้อย่างดี เตรียมตัวไว้อย่างดีเลย พี่ๆลองฟังลมข้างบนแรงมาก ทางที่เราจะไปกันอะ
แต่เราไม่กล้าต้องไปพรุ่งนี้เช้านะ
ไปไม่ได้แล้ว เราต้องไปพรุ่งนี้เช้าเลย โอ้โห โชคดีที่เรามาเจอลุงนะ
วันนั้นนี่เราโดนแล้ว
ไม่นั้นจะเล่นงานเราเอา เมื่อกี้มันอยู่ใกล้ๆเราเองนะ ลุงสอยก่อนเลย1 เม็ด
ปัง
โอ้โห เอาไงดีล่ะทีเนี้ย มันก็ทานได้เลยไหมอะ
อีท่านนี่แหละ
แล้วทุกอย่างมีแบบมึงเจ้า ลุงบอกลุงจะก่อไฟให้นะ เราก็จะเอาเสบียงที่เราเตรียมมาให้ลุงเขาก่อนนะ ลุงเขาช่วยชีวิตเราเอาไว้นะพี่ๆนะ
เราลง
บุญคุณครั้งนี้ผมจะตอบแทนนะครับ เสบียงที่เราเตรียมมาเนี่ยเราก็จะให้ลุงเลยนะ ให้ลุงส่วนหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาให้ พ่อเราใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลงเขาไปแล้วนะ ลงไปเอาของเพิ่มนะ
แล้วก็ดำ ยี่ดำไม่ด้วย
เดี๋ยว พี่ดูลุงเขาดิ ลุงเขามาจากฝั่งพม่าเลยนะครับผม มาจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะ
โอ้โหลมเย็นมาก
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไร
มึงเจอที่นั่นโซ่นั่นแหละ
เลย
ช่องลาอู เฮ้ยท่านเดียว
ยี่ท่านเลยเราก็จะถึงแล้ว
มึงเจอเขาโชว์กันเลยอะ
ไปช่วยมันก็
ผมบอกอย่าทิ้งนะ เฮ้ย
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 มาเตะกิวเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
พี่เสือ
ลุงบอกมีมีดเหรอ ลุงพี่เอามีดนะ พี่ครับ
โอ้ ติดไฟทางบน
ลุงเขากำลังไปตัดฟืนมาก่อไฟนะพี่ๆนะ และตอนนี้เราก็ต้องอยู่ตรงห้างนี้
ว่า ตลอดทางเลยนี่ลุงเขาน่าจะเปิด
อยู่ตรงห้างนี้อย่าไปไหนเฮ้ยน้องปี้ ลืมอะไรปะ น้องน้ำมนต์
เออ
น้องน้ำมนต์อยู่ไหน
อุ้ย
เราคุยกับกันว่า
จะมา
จะมาไงนะเขาบอกเขาจะตามมา ก็ไปรับน้ำมนต์กันไหม บอกลุงเขาก่อนบอกลุงเขาก่อน อ๋อพี่แย่เลยนะ
อืม
ฮะ
เฮ้ย
โอเคถ่าย ลุงบอกมันกลับมาแล้ว มาเส้นนาเส้นนาเขาเลย ลุงโจ เต็มตัวเต็มตัว โอ้โหแล้วโอ้โหแล้ว ลุงบอกว่ามันกลับมานะ
โอ้
คุณละดำไหมวะลี่จังลี่จังโอ้โหแล้ว
น้ำมัน
ส่องให้หน่อย
อุ้ยนั่นไงโอ้คานมาด้วย
นู่นนู่นโอ้ยมันกลับมาแล้ว
โอ้โหไม่เจ็บอ่ะ
มันโมโหลุงเขาแน่เลยดูดิ
เขาไม่เจ็บเลย
อ้าว ดูมือมันดิดูมือมัน
โดนเลือด
มึงเจอนะลี่จังอ่ะเจ้านะ พี่ดูตรงมือมันนะ โห
ค่อย
มึงโจ้มึงโจ้
ไปบ่
มันไม่เชื่อเด้อ เฮ้ยดูลุงเขาเป่าคาถาอะไรไม่รู้นะ เขายืมไฟฉายผมนะ มึงโจ้ไปรีล่องเละ
นั่นเลยเอาบัตรใส่
ลุงบอกคืนนี้มันต้อง เส้นนะมันไม่ต้องมีมันนะ ลุงจะไปบวกกับมันแล้วดูดิ ลุงจะไปบวกกับมันแล้วพี่ เฮ้ย
อุ้ยน่ากลัวนะ
เฮ้ย ลุงจะบวกกับมันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ลุง เมื่อเชะ ลุงมันลุงจะได้มันไปหลายทีเลยนะ อ้าว พี่ดูพี่ดู พี่สังเกตจากเงามันนะตัวล้มเลย
โอ้โห โอ้เอ้ย
เอา
สิ้น
พี่ เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โดนแทงหัว
ห้ามพูดห้ามพูดภาพมันรุนแรงกันไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เรียบร้อย
โอ้โห
มึงเจอ
มันโดนแล้ว หนูว่ายัง
มึงเจอ อะไรวะ ลุงบอกว่ามันสิ้นแล้วนะ โอ้โหโหไปเลือดลุง เฮ้ยไปมีดลุง เรียบร้อยเลยพี่ๆ เรียบร้อย
โอ้โห
รอบนี้ของแท้ แม่มึงเจอ ฮะ เรียบร้อยนะพี่ๆมึงเจอจะไปแทงชงจะเพ้อได้
โอ้โห
ตอนให้ถ้าเนี่ยไม่เสียละ
ลุงบอกต้องกลับคืนนี้เลยนะ ถ้าเราไม่กลับคืนนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย มันจะโมโหอย่างหนักเลยนะ สมิงตัวนี้มันอาคมมันแก่งกล้านะครับ ไม่เหมือน กับตัวอื่นๆที่เคยเจอมานะ ที่ผมเคยเจอนี่คืออ่อนนะตัวนี้เนี่ย น่าจะสุดๆละ
โอ้ย
ลุงเล่นงานมันไปหลายทีมันยัง
เนี่ย
ดิ้นได้เลยอะ
โอ้เชียข้านาละแจ๊ละมัน
ชนะแล้วมึงเจอ
เส้นนะซาโอ
ลุงบอกว่า กระสุนอาคมที่ลุงเป่าเนี่ย ยิงเข้าแต่มันเข้าไม่ลึกนะ มันก็เลยคลายกระสุนออกมาหมดเลยนะ มึงโจจะไปแทงชงอย่าเพ้อได้
ท่านก็บอกว่าอย่าไปท่าลงก็
ไปลุงบอกลุงจะไป
ในเมื่อกี้ว่าคือ
ลุงบอกว่าลุงจะไปส่งครึ่งทางนะ ไปแล้วก็ลุงจะมาดักรอเองนะ มึงโจไหนเศร้าอยู่นะ
เป็นไหม
ลีเลยลี
ดีพี่
ลีเยอะลีเย
นี่มันกว่าดิท้อง
ลีท้องกันเลยเหรอ
เออทำไปเลย
อ๋อลุงหมายกลับขึ้นไปทางนี้นะ ลีลังนี่จะพังลายเหรอ ลุงบอกให้ลงไปทางนี้ คนแล้วโอ้คนแล้วมึงโจ
ใช่เดี๋ยวมัน
ใส่เดี๋ยวคนละเลี่ยอยู่ได้ปะ
ก็ลุกฟัง
พี่นู่นนะ เหมือนมันจะยังไม่ตายแต่มันตะเกียกตะกายอยู่นะเหมือนมันพยายามจะเอาชีวิตรอดนะ
ลุกฟัง
จุ่มพี่ลุงบอกให้วิ่งนะ ก็บอกก็แล้ว พี่ ต้องออกจากป่าก่อนนะ อุ้ย มึงเจอเบอร์ขนาดยังอย่ามาถ่ายด้วย ผมบอกว่าลุงพอแค่นี้นะเดี๋ยวผมกลับเองนะ นะถ่ายอยู่เอ๊ะชมูเชอได้ปะ
มันก็ ใช่โอ้โอ้มันก็
ฮะ
ใช่
โอเอ๊ะ ลุงบอกลุงจะกลับไปดูเจ้าสมิงนะ ไทยมึงโจไทยยูชมูเชอนะ พี่เดี๋ยวเราจะขอตัวออกจากป่ากันก่อนนะ ก็ไปรับน้องน้ำมนต์ก่อนนะครับกลัวว่าน้องจะ เกิดอันตรายนะเพราะว่าน้องเนี่ย ไม่รู้ทางอะไรเลยนะ น้องปี้เดินมาเดินมา
น้ำมันรู้แต่ที่ไกล
ฮะ
น้ำมันรู้แต่ที่ไกล
พี่มา มา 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 ไปไป ไปก่อน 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 พี่ๆ ขอตัวออกจากป่าก่อนนะครับผม โอเคพี่ๆ ตอนนี้ร้อนมาก วิ่งขึ้นมานะครับ ตกใจนะครับผม ผมก็ได้แบ่งเสบียงครึ่งหนึ่งนะ ให้ลุงเขาไปนะครับ ตอนที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ย ผมยังไม่เจอน้องน้ำมนต์เลยนะ ไม่รู้ว่าตอนผมออกมาเนี่ยน้ำมนต์เนี่ยออกมาจากบ้านหรือยังนะพี่ๆนะ ผมก็ต้องกลับบ้านก่อนนะ ค่อยเดินทางตอนเช้าดีกว่า ตอนมืดเนี่ยอันตรายนะพี่ๆนะ โอเคพี่ๆ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม พรุ่งนี้เราค่อยเดินทางขึ้นไปหาพ่อเราใหม่นะครับ บังเอิญจัง บังเอิญมากเลยนะ มาเจอกับลุงเขาเนี่ย ถ้าไม่มีลุงเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ลุงเขาเนี่ยช่วยชีวิตเราเอาไว้เยอะเลยนะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ ฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆนะ ไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ